สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
ต้อมเฟียร์เคลียร์นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ต้อมโมเดลนะคะอ่าพี่ต้อมบ้าจี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องนิกซี่ค่ะ
นิกซี่นะคะ
สวัสดีค่ะเปียวคือเปียวค่ะใช่ตอนนี้
ตอนตอนตอนนี้เราอยู่ที่งานประกาศรางวัล
อะไร
อะไรอะรางวัลอะไรนะ
รวม
รางวัลรวมมิตรชิดดาวอวอร์ดครั้งที่หนึ่งนะคะรวมมิตรชิดดาวนะฮะไม่ใช่รวมมิตรขนมนะ
ยัง
เออนะคะ
รวมมิตร
รวมรวมมิตรนะฮะแล้วเราจะไปสัมภาษณ์อ่าศิลปินดารานักแสดงนะครับที่
ดารา
ได้ได้ดาราจากที่กูนะฮะ
มีใคร
มีมึง
อ๋อไม่
ไม่ใช่ละกูงงเลย
แล้วเรามาในฐานะ
งง
อะไรเอ่ย
อ่ะเรามารับรางวัลเหมือนกันนะฮะ
รางวัล
รางวัลคู่รักเน็ตไอดอล แอล จี บี ที นะฮะนะคะนะฮะ
ได้รับ
ได้รับรางวัลเลยนะฮะ
เพราะว่า
หน้าอย่างนี้ได้รับรางวัลได้ไหม
ได้สิ
ต้องลุก
ต้องลุกนั่งให้คุณลุกนั่งทำไม
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ไม่สาขานะ
สาขา
บอกว่าชัดที่เขาได้
ของใครนะของใครหมายถึงของใคร
ในไอดอลของรักของเรา
ตัวอย่างตัวอย่างแบบเนี้ย